ช่วงอิ่มอกอิ่มใจ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยได้ละเฮ้ยพี่
ฮะ
ก็ฉับกระเฉงก็เดี๋ยวตามเข้าไปเนี่ยตามเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่เล็ก
ไม่ใช่ทัวร์ลูกเป็ดนะนี่เป็นทัวร์ยีราฟทัวร์ยีราฟ
จะไปตามเขาทำไมเนี่ย
ไม่ที่นี้นะนักท่องเที่ยวนะเขาให้ความนิยมมาก
เดี๋ยวคุณปลุกผมมันไปแต่เช้าที่ข้าวปลาผมยังไม่ได้กินเลยแล้วทำไม
ไม่อย่างที่บอกไปกระฉับกระเฉง
คนมันเยอะอย่างเงี้ย
กระฉับกระเฉงหน่อยสินี่เข้ารายการแล้วปฏิบัติกระฉับกระเฉงหน่อยสวัสดี
สวัสดีครับผมชาคริต แย้มนามครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวคริตจานหลักครับ
กระฉับกระเฉงอีก เร็วปฏิบัติ ไม่ที่ปลูกมาเนี่ยท่านผู้ชมครับพี่ชาคริตครับผมพาพี่มาที่จุดหนึ่งเนี่ยที่หนึ่งที่เดาว่าพี่คริตเนี่ยเคยมาแล้วนะตอนเด็กๆต้องเคยมา
ครับ เคย
ด้วยกันหรือเปล่าผมจำไม่ได้น่าจะเคยหนหนึ่ง
ที่โรงเรียนคือน่าจะเคยพามา
ครับใครครับคาไหม
โอ้ยมันใหญ่ขึ้นเยอะนะเมื่อก่อนไม่ขนาดนี้ป่ะ
มายืนสักขนาดนี้คงรู้อยู่แล้วตอนนี้เรายืนอยู่ที่นะฮะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับถือว่าเป็นฟาร์มจระเข้ที่แรกของประเทศไทยแล้วก็เป็นฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ
โถถ้าใหญ่ขนาดนี้ต้องมีเนื้อจระเข้ให้กินแน่เลย
ไอ้เรื่องเนื้อหรือว่าของกินเนี่ย ผมเนี่ยได้จัดได้เตรียมไว้ให้พี่คิดเรียบร้อยแล้ว
คุณว่าไงนะ
แต่ว่า จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วต้องถอดแว่นเลยใช่ไหมเตรียมไว้หมดแล้วครับพี่คิดครับ
ถ้างั้นเราก็
แต่ว่า เดี๋ยว
อ๋อทำไม
ก่อนจะไปถึงเรื่องแบบเรื่องกินเรื่องอาหารเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องแบบนะแบบท่องเที่ยวสไตล์เลกับโคเท่ๆสไตล์คิดใช่ไหมเราเที่ยวกันก่อนเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินเฮ้ยตามทัวร์เฮ้ยพี่
เดี๋ยวแวะซื้อเนื้อมันก่อนสิเขามีเนื้อขายไหม ได้ข่าวว่าร้อนนะแล้วก็ไม่เห็นจระเข้สักตัวเดี๋ยวก่อน
ก่อนกันนิดนึง เย็นๆสบายๆนี่
อะไรของคุณเนี่ย
ไงดูเสือกันไหมไอ้เสือ
ไม่เอาเสือสินี่ไปซาฟารีมา2 วันแล้วก็ดูเสือมาแล้ววันนี้มาฟาร์มจระเข้ก็ดูจระเข้สิคุณ
จระเข้เดี๋ยวผมหาให้
สรุปว่าหลงใช่ไหม
ก็นิดนึงอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมากเดาว่าน่าจะเข้าไปข้างในหน่อยเฮ้ยไหนๆเราก็มาถึงนี่แล้ว
อ่ะ
นี่พี่เขาน่าจะเป็นพี่เจ้าหน้าที่ป่ะพี่ทำงานอยู่นี่ไหมครับใส่เสื้อสักขนาดนี้น่าจะชัวร์พี่
เดี๋ยวนะเอาใช่สิสมุทรปราการครอกดาวฟาร์มแอนด์ซู
สมุทรปราการคอกดาวฟาร์มแอนด์ซู ครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่นีค่ะ
พี่นีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นีครับขออนุญาตสวัสดีก่อนเลยครับพี่นีครับ
ครับผม
ค่ะ
จระเข้ไปทางไหนอะพี่
ไปทางด้านนี้ค่ะ
อ้าวเราเดินมาเพศ
อ้าวเฮ้ย แล้วคุณพาผมเดินมาทำไมข้างใน
ไม่แต่มันต้องทางนี้ผมจำได้ผมมาเมื่อประมาณ27 ปีที่แล้วเนี่ยเดินเข้าไปข้างในแล้วมันจะมีทางเดินใช่ไหมครับทางเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีจระเข้เป็นพันๆตัวเป็นร้อยตัว
เมื่อก่อนมันจะมีที่เป็นสะพานไม้มีอะไรผมจำได้ตอนเด็ก
ใช่ค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหมครับสะพานนะ
มีค่ะ
ครับผม
มีอยู่ใช่ไหม
มี
คือสมัยก่อนตอนเริ่มแรกนะครับปี 2517 เนี่ย
อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณสัก20 ไร่จากนั้นนะครับก็
ไปไหนคะ
อ๋อโทษ
ก่อน
จากนั้นก็ขยายมาตอนนี้หลายร้อยไร่แล้วใช่ไหมครับพี่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนอกจากจระเข้มีอะไรบ้างแน่นอนมีเสือแต่
อันนี้ใกล้ๆเราเลยเสือ
ครับผมแต่เนี่ยมันเป็นเสืออีกตัวหนึ่งมันเสือลูกครึ่งมั้งครับมันแปลกๆไง
เสือ
ใช่ลูกครึ่งพันธุ์ผสมค่ะ
ไม่รู้ครับ
เป็นพันธุ์ผสมนะฮะ
ผสมอะไรครับผสมกับสุนัข
ไม่ใช่ค่ะเสือไทยบ้านเรากับเสือขาว
เสือกับเสือ อ๋อมีเสือไทยด้วยเหรอผมอยากเห็นเสือไทยเป็นไงอ่ะ
เสือไทยเบงกอลกับเสือขาวไงคะ
อ๋อเสือพันธุ์เบงกอลฮะกับเสือ
ค่ะกับเสือ
อ๋อ
ขาว
ขาว
อ๋อที่มีเสือขาวด้วยเหรอครับ
มีค่ะ
แล้วเวลาจับผสมกันนี่เขา
เราปล่อยเขาให้เขาจับคู่เอาเองค่ะ
ปล่อย
อ๋อเหรอครับเพราะว่ามันธรรมชาติบังคับเขาไม่ได้เนาะ
อ๋อจริงป่ะครับ
ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องสร้างบรรยากาศในกรงนิดนึงคือแสงสลัวสลัว เปิด
เปิดเพลง
ไม่
เพลง
แจ๊สให้เขาฟังจะบ้าเหรอไม่ใช่แล้วพี่ไม่เอาไม่พูดถึงเสือแล้วเราเคยดูเสือแล้ววันนี้อยากไปดูจระเข้พี่เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้มันขยายพันธุ์แบบ
ถึงขนาดนั้น
เยอะมาก
อือฮึ
เรามีโชว์จับจระเข้
โชว์จับจระเข้อ๋อยังมีอยู่โชว์จระเข้มีอยู่การต่อสู้อ๋อที่แบบใส่ชุดแบบว่าไหว้ครูอะไรเงี้ยมีอยู่ไหมฮะ
ค่ะการต่อสู้และจับจระเข้ มีชาละ
เดี๋ยว
มีด้วย
วันไก่ทอง
ก่อนใครจับแล้วนักท่องเที่ยวไม่ได้ลงไปใช่ไหม
ชลวันไกรทอง
ไม่ใช่ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ของเราลงไปแสดง
ต้องแบบว่า ต้องแบบว่าพี่เขาต้องมีของมีครู
ครับผมนี่ก็โชว์เป็นเวลาด้วยเดี๋ยวจะสายเดี๋ยวจะไม่ทันไป
อ่ะ ครับเมื่อ
ไปเลยค่ะ
ไปดูกันพี่
กี้คุณนายที่ไหนมาสวัสดีอ่ะ
ตามมาทางนี้
นะเหมือนกับเล่นกับหมาเลย
ไม่ใช่ขนาดนั้นโอ้โหนี่ต้องท่าทางต้องฝึกกันเยอะนะทั้งคนทั้งจระเข้
อันนี้เดี๋ยวเราต้องลองคุยกับนักแสดงดูดีกว่าไหมคะว่า เขาใช้เวลา ฝึกนานแค่ไหนกว่าเขาจะมาจับ
อ๋อ ก็ดีครับเดี๋ยวเราเรียกเขาขึ้นมาคุยดีไหม
เดี๋ยว เรียกขึ้นมาเลยดีกว่าครับผมว่า
หรือไม่ลงไปเหรอคะ
ไม่เป็นไรฮะคือแบบแต่ไม่เป็นไรขึ้นมาดีกว่า
ถ้า
พบกันครึ่งทางไหมคะริมบ่อ
ไหวป่ะคุณโอ้โหคุณกลัวแค่นี้
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัว
กลัว งั้นผมรอนี่แล้วกันพี่คิดลงไปแล้วกัน
บ้าเราไปแค่ตรงนี้ตรงสะพาน
แค่ริมบ่
เอาแค่
นี่เลยป่ะ
อ
ตรงสะพานนี่เหรออันนี้ก็ใกล้ไป
สะพาน
อ่า
ข้างๆได้ไหมข้างๆบ่อตรงนี้
เราอยู่ริมบ่อ
ตรงนี้ตรงนั้นตรงพุทธเนี่ยตรงนั้นตรงพุทธเนี่ยโอเคป่ะ
โอเคไหมคะ
พอเฮ้ยแต่มันก็รอดมาได้ดิตรงนั้นมันก็รอดมาได้เนี่ยเฮ้ยมันมองหน้าแล้วมันมองหน้าแล้ว
ไป นะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโห
พี่เสาอยู่กับฟาร์มจระเข้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
19 ปีนี้ครับ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ
18
39แสดงว่าอยู่มาตั้งแต่20
เฮ้ย โหอย่างเงี้ยใช้เวลาแบบฝึกปรือนานไหมครับพี่กว่าจะแบบว่าได้ใกล้ชิดกับแบบน้องจระเข้
ปีหนึ่งครับ
พี่ฝึกปีหนึ่งอย่างเงี้ยน้องๆจระเข้เนี่ยจะต้องฝึกได้ไหมคือไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเอาตัวไหนมาเล่นก็ได้ตัวไหนบางตัวอาจจะดุกว่าหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะงับได้อะไรเงี้ย
จระเข้ก็มีฝึกครับ มีฝึกตัวอุ้มครับ
ตัวอุ้ม
อ๋อ ครับ
ตกลงเราชินเขาหรือเขาชินเรา
อ๋อ
เราชินเขาครับ
เราชินเขาเขาไม่มีวันชินเราเขาจำเราได้ไหม
ไม่มี ไม่ได้ครับ
ไม่ผมว่าคุยตรงเนี้ยมันไม่ได้ลมผมว่าเราลงไปอีกหน่อยอีกนิดนึงดีกว่านะใกล้ๆมีอะไรควรระวัง คิดเดินไปก่อนเดินไปก่อนพี่สังเกตเปล่า
ครับ
พี่เขามีแค่ไม้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไม้ไผ่นะ
เดี๋ยวขอโทษไม้มีครูไหมพี่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย คือไม้
อันนี้
เดียวไม้กายสิทธิ์หรือไงครับพี่
กับไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่
ใช้ไม้อย่างอื่นไม่ได้ครับ
เหรอฮะ
ครับ
แสดงว่าทุกคนนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไก่ทองหมดนะพอมาอยู่ในนี้
ครับ ครับ
อันไหนเสียวสุดพี่ เอามือเข้าไปหรือเอาหัวเข้าไปน่าจะหัวนะพี่
เสียวทุกท่าแหละครับได้
เพราะผมเห็นข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแบบว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาใกล้ชิดแล้วก็ถ่ายรูปได้คนละ 100 200 อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับใช่ ใช่
พี่คิดไหนๆก็มาถึงแล้วอยู่ใกล้ชิดไปเลยผมรู้ว่าพี่ไม่กลัวมีอะไร
มา แล้วเราผมดึงได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับจับได้ครับ
จับได้ผมจับอย่างงี้
ครับ
โอ้โหหนักนะ
หนักครับ
ไหนๆผมลองจับบ้างมีข้อควรระวังไหมครับพี่โอ้โห
ก็ระวังโดนกัดอะพี่เลย
นี่ขอบคุณมาก ดึงขึ้นมาสิลูก หูยหนักนะพี่
หนักหนัก
โอ้ต้องฟิตมากๆนะเนี่ยไม่
ไม่ได้เบาเลย
ท่านผู้ชมครับมานับถอยหลังพร้อมๆกัน แล้วยังไงพี่
แล้วผมไปฝั่งไหนพี่ ฝั่งนี้ครับ
อ๋อเข้าหลังเข้าหลังพี่คิดเข้าถนัดอยู่แล้ว
เข้าด้านหลังเข้าด้านหลัง นั่งลงนะนั่งลงตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวแถวนี้มี ไม่มีอะไรนะ
โอเค จับได้นะฮะ ความรู้สึกแบบ เราใกล้ชิดกับสัตว์ที่บอกว่าต้องแบบว่ามีอายุมากที่สุดในโลกนะแต่เดี๋ยวเขาบอกจระเข้เนี่ยเราไปกลัวแต่หัวเขาเนี่ย
ขามันก็ฟาดได้นะ
พี่เล หางก็ฟาดได้พี่ส่วนไอ้ที่ตอนนี้เราจับเขาไม่ได้ไหมพี่
มีครับขาครับ
ขาไม่ได้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่ามันจะเซนซิทีฟใช่ไหมต้องจับก็จับข้างบนนี้ แตะได้อ่ะลองดูลองดูลองดูครั้งหนึ่งไหนๆลงมาแล้วเขาหลอกให้เราลงมาได้ขนาดนี้เนี่ย มาแล้วพี่เล็กข้างหลัง
เดี๋ยว ตัวเก่งเนี่ย พองามครับพี่
นะ
ถ้าว่าหันมากัดก็ไปแล้วไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับพี่สาวครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ไม่เล่นแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้กินแล้วนะ
ไปครับโอ๊ยไปครับโอ๊ยเสียง